พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องตูน
ตูน Official นะคะ
Official นะคะ ซึ่งวันนี้คุณแม่
กลับมากับคอนเทนต์ของ MILLI อีกแล้วเป็นขวัญใจของฉันนะคะ
มีอีกแล้ว
น้อง MILLI เขาปล่อยเพลงนะคะ To the Max นะคะ เป็นเลเอ็กค่ายยับนะคะ ก็น่าจะเป็นการโปรโมทสินค้าตัวใหม่ของเลก็คือเลแม็กซ์นะ
อ๋อ รีแม็กซ์
แต่เราเชื่อว่าเพลงของ MILLI ดีแน่นอนค่ะ
ปังแน่นอนเราจะมีนะคะ เราไป เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะคะซึ่งไม่การเสียเวลาไปรับชมกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ ไม่แต่หนังก็ดีอยู่แล้วเนาะแม่
MILLI อะความ MILLI อะ
แต่แอบชอบฉากเนี้ย มันดูแบบเป็นนางฟ้า
เราอยู่บนก้อนเมฆ
เราอยู่บนก้อนเมฆมันเชิด โอ้ โอ้ บะ
To the top, to the max. Yeah, everybody clap, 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 clap. To the left, to the right.
To the right.
But da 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 da. To the top, to the max. Yeah, everybody clap, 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 clap. To the left, to the right.
To the right.
But da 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 da. เฮ้ยเฮ้ยเธออย่าแผ่วดิเฮ้ยเฮ้ยเธออย่าแผ่วดิเฮ้ยเฮ้ยเธออย่าแผ่วดิ
เอาละผัวอีดอก
ก็อดเทพเจ้านะคะ
ผัวอีดอกหน้าเทพปั้นอีดอก
Two three จิกแตกอะบดบดแบบสับ
หล่อเนาะ
โดด
<laughs> ที่สุด
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
ไม่ต้อง พี่ไบร์ทคือไม่ต้องทำอะไรมากเลยหล่อนแค่แบบ
โอ้
อย่างเงี้ย หล่อแล้ว
1 1 2 1 2 1 1 2 1 2 2 8แบบโหดชิวมือแล้วบอกในคอนเสิร์ตมารีบกระโดดมาร้องตะโกนมายกสะโพกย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 กบดบดยกก้นกระดกอยู่เฉยในโก To the top, to the max.
วู้
Yeah, everybody clap, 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 clap. To the left,
To the left.
หล่อมาก
to
To the
อ่ะ
the right.
right.
พี่ไบร์ทหล่อมากหล่อจริงหล่อจริง
อืม
To the top, to the max.
หล่อ อ่ะ
Yeah, everybody clap, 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 clap.
Clap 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 clap.
To the left, to the right.
To the right.
มาda da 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 da. หากว่าเราสบายและให้ปรบมือ
ฉันชอบ costume มากเลยอ่ะ
หากว่าเราสบายและให้
ฉันปลื้ม costume อ่ะ costume ดีมากอ่ะ เนาะ
ที่สุด
ที่สุด
ปรบมือบอกให้เลิกเขินอายและให้ตบมือถ้าข้างๆน่ารักโอ้ยปรบมือสนามในความสง่าแสบซ่าเนี่ยใครรู้จริงมาชิงใจ
อ่ะลีดหนึ่ง
ลีดหนึ่ง
เด็กผู้ใหญ่หนูสุขมาช่วยกันแรงเส้นและกับเพื่อนเผามา
นางอยากเป็นลีดไงแล้วก็บอกแล้ว
มันแบบ
พร้อมตามทำนองแบบใหม่เอาไปและชีวิตให้สุดแบบว่าสุดแรงไม่หยุดอยู่ในกฎและไม่หยุดแหกใช้ชีวิตให้สุดเราไม่หยุดแสบ
นางเหมือนแบบ มีความเขียนจากความเรียวไร้ของนางอะ
Let it be, we are free, go going to the max, to the top, to the max. Yeah, everybody clap, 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 clap.
Clap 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 clap.
To the left, to the right.
To the right.
มาda da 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 da. To the top, to the
อุ๊ยเพลงนี้ มันแบบ
มันบัวนะ
max.
เออ
Yeah, everybody clap, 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 clap.
ถ้ามันอยู่ในผับนี่มันน่าคนท่าจะมันอ่ะ
To the left,
เออ
to the right. มาda da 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 da. To the top.
พี่ไบร์ทคือเท พระเจ้า
To the max.
ทำไมชุดขาวดำสวยจังวะ มันเก๋อะแม่อีน้องมิลลีก็คือแบบ
To the max.
โอฟังอ่ะ
To the top, to the max.
อื้อหื
Yeah, everybody clap, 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 clap.
อโอเค เอ้ ย
To the right.
ยังไงเนี่ย
น่ารัก
แม่ ดูแม่ต้องดู
น่ารัก
โอ้ ย
To the max. Yeah, everybody clap, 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 clap,
เขินนะ
โอ้
To the left,
ยดี
to the right.
โอ้
โอ้ย Max X yupp นะคะทุกคน Ray Max X yupp นะคะทุกคน จบไปแล้ว
คือจบไปแล้วกับเพลง
To the Max ของ MILLI ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการโปรโม
โปรโมท
ทสินค้า
เพลงค่ะ
นะพูดถึงในส่วนของเพลงก่อนนะ เพลงดีเพลงติดหูมาก
เพลงโตฉันรู้สึกว่าเพลง เนี้ยคือเวลาแดะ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 
คือแบบติดหูมากในท่อนฮุกตั้งแต่ปล่อยตัว teaser ออกมา
To the light
ถ้าไปแบบปรับ beat ให้เป็นแบบในผับในอะไรอย่างเงี้ยนะ
แดะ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 
คือแบบ คือเลิศอ่ะเพลงเนี้ย
แดะบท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 
ก็เรารู้อยู่แล้วนะในความเป็น
มิลีมันต้องยั่วมันต้องบท
MILLI อ่ะมัน คือไม่เคยทำให้ผิดหวังอ่ะ
มันต้องแดะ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 เอาไม่ได้อวยนะ
นี่ไม่ได้เมนนะ <laughs> ไม่ได้อวยนะแล้วก็
เรื่องจริงนะ
มีพี่ไบรท์เข้ามาเป็นพระเอกวีคือไม่ทำอะไรเลย
พี่ไม้น่ารัก พี่ไม้แบบ หันซ้ายหันขวาคือแบบ
โอ้โห ตายได้เลยพศ
เออ พอสอตายหมดเลยพอสอ
อุ้ยแล้วตอนเขาเต้นนะโอ้ย แล้วก็เราแอบชอบความแบบ costume ของเขา อย่างที่เธอพูด มีความเป็นสมัยใหม่ มีความเป็นแบบ
ใช่
Raymax
เรแม็กอย่า
Raymax รสบาร์บีคิวหนึ่ง
ล้ำสมัย
แล้วก็ว่าฉันว่าชุด
อย่า
costume สีขาวดำสีเทานะคะน่าจะเป็นรส sour cream
เอา
คือเขามีสามรส
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาฉันทำการบ้านนะรอน
อ่ะฉันไม่ทำกันบ้านเหรอ
มีสองรสนี้ที่ออกมาแล้วตอนนี้นะทุกคน
ได้อีกรถนึงล่ะ
แล้วก็มีรสหนึ่งที่เป็นเขาแอบ tie-in ตอนที่มันแบบ ประหลอดพุ่งอ่ะ เห็นไหมแต่ประหลอดพุ่งเข้าไปอ่ะแล้วแต่
เผ็ดเผ็ดอะสไปซี่หรอ
รสอะไรวะพริกปีศาจ
หรอ
เลิศคือแบบเผ็ดประหลอดแตก ตามคอนเซ็ปต์เขาจริงๆเขาแอบ tie-in แบบเนียนๆอ่ะ
เผ็ดเผ็ดประหลอดแตกแล้วหนึ่ง
แล้วเขาสองคนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช
แล้วก็ได้มาทำเพลงประกอบโฆษณาด้วยคือแบบปรบมือนะคะ
่ ขอบคุณค่ะ
แบบ ยังไงก็ถ้าใครอยากดูเพลงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ชื่อเพลงว่า To the Max นะคะเป็นยับค่ายยับ X Raymax นะคะทุกคนก็สามารถดูได้บนYouTube
To the max ยับ เลยแม็ก
ช่องของยับนะคะทุกคน
ยับเลยค่ะ
แล้วก็ขอนอกเรื่องนิดนึงเขาเหมือนมีข่าวลือมาว่าอะไรพวกเราผู้การจะทำเป็น
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ The Movie อะแม่ แต่สองคนนะหล่อนสองเล่มเธอจะบอกว่า
คนนี้อ่านนิยายมา
ถ้าหล่อนมี box set อะมันจะมีเล่มหนึ่งที่เป็น
มันแบบ อืม
ภาพ Instagram ของสารวัตรโพสถึงไทชีมีหล่อนเพื่อนฉันมีเป็น box set แบบเป็นหนังสือเปิดๆแบบแน่นๆเพราะว่า
ยังไงฝากทั้ง MILLI ฝากทั้งพี่ไบรท์ด้วยแล้วก็ฝากทางค่ายขยับด้วยเนาะทุกคน
พี่ไบร์ท
แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ
ฝากเราด้วยแล้วฝากช่องเรานะคะ
ยังไงใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วย
กดไลค์กดแชร์
แล้วก็ยังไงฝากคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคอนเทนต์นะคะ ที่พวกเรากำลังจะ launch ออกมานะคะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
เยอะมาก ใช
สำหรับ่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ